ตอนที่ว่าก่อนเสี้ยววินาทีขึ้นไปบนค่ายทหาร ตรงจุดที่ แอล เค อยู่ แล้ววาง EMP ทำให้ แอล เค ต้องบังคับลงจากรถ และรถล้มพอดี เฮ้ย
เนี่ย ทำไมเขายืนกันผมก็ยังแปลกใจเราไม่ได้สังเกตเลยนะ นี่ไงฟังเสียงดิ เนี่ยฟังเสียงดิ genius จัดโคตรฉลาด genius จัด
ครับ
โอ้
อืมนี่ฮะโอ้โหแล้วดูรถของเขาสิครับ รถของไลลักษณ์ในตอนนี้ดูเหมือนอยู่ครบทุกคันเลย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ารถของลักกี้เนี่ยอยู่ครบเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เอาศพอุ้มคนละมือ
นะครับ หรือผมคิดไปเอง เพราะว่ามุมเนี่ยมันเป็นมุมมองของฝั่งไลลักษณ์
ไม่ไม่ไม่
นะครับรถเขาเลยเต็มเลย แต่ว่าฝั่งแดงอย่างลักกี้เนี่ยผม
ถือศพถือศพ
เห็นรถจางๆนะรถที่จอดอยู่ นะครับผม
คือต้องบอกก่อนไลลักษณ์เนี่ย พอเห็นบาวเลอร์กั้นเนี่ยเขา มีแค่บีโบสเนาะคนเดียวอาจจะสองคนที่เข้าไปด้านหลังนะฮะสำหรับบาวเลอร์ตรงเนี้ยแล้วเขาดันมาข้างหน้าหมด position ของเมืองบนของเขาได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วลักกี้เนี่ยเล่นกลางอุโมงค์เงี้ยมันบีบเขานะ มีหลังปิดเขาอยู่กลางอุโมงค์โดนหน้าดันเข้ามาเนี่ย มันคือแซนด์วิชที่แบบโดนอัดอยู่ข้างในอะครับ
ผมก็งงนะ
ตอนแรกภาพ แอล เค มาดีมากเลยเนาะเอาจริงๆอะ
อะไรอะ
เพราะว่าตอนแรกมัน
บีโบสลี
ไอ้นี่
เขามีแค่ปืนคนเดียว
เออโบทลีแม่งแสบจัด
ที่มาปืนคนเดียวบีโบสลีมายืนอยู่ตรงไอ้ตรงโค้งของ อุโมงค์ค่ายทหารอะ แล้วมายิงเพื่อนให้ชุบอะ กะเพรานี่เป็นผู้หญิงอะแล้วก็ใครอะที่มาที่มาอุ้มอะเฮ้ย ถามจริงไรลักใช้คนแค่นี้เองเหรอในการที่จะช่วยตัวเพื่อนที่แบบ ไอ้เชี่ยมันต้องเก่งขนาดไหนว่าใช้คนแค่แบบสามคนอะในการที่มารีมารีเพื่อนอะ โอ้โหเหลือเชื่อว่ะ เหลือเชื่อจริงๆครับนี่ไรลักษณ์ฮะอย่างที่บอกอะนี่มันคือบ้านเขาฮะ วันนี้เขาต้องเอาแต้มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นบ้านของทางทาง แอล เค แล้วความแข็งมันก็จะกลับกันนะ แอล เค เขาจะแข่งในบ้านมันก็ไม่แปลกครับมันก็เก่งในบ้านนะแล้วเขาเก่งจริงๆดังนั้นดังนั้นการเล่นแบบนี้มันคือ มันต้องมันต้องมากกว่านี้ แอล เค มันต้องทำอะไรให้มากกว่านี้ครับมันจะไปคิดอะไรตื้นๆแผนแบบใช้รถอะไรเงี้ยมันไม่มันต้องไม่ได้อะ การอยู่บนรถก็เหมือนมีเกาะครับเหมือนเราสวมเกาะกันกระสุนนะอยู่บนรถมันก็ดีกว่าครับเข้าใจปะ ทางไรลักษณ์เขาก็ได้เปรียบกว่าอย่างเช่นตอนเปิดไฟมาตอนแรกอะ แอล เค ยืนพื้นอะ รถรถโล่งเลยอะ แอล เค พี่ดูรู้เลยว่า แอล เค เขาอยากไฟโล่งๆไฟแบบไม่มีรถ แต่ไรลักษณ์อยู่บนรถหมดเลยอะ เห็นปะเห็นได้เห็นปะไรลักษณ์อยู่บนรถหมดเลยเขายิงฟรีมากอะครับเขายิงฟรีโดยที่แบบแนวหน้าที่ยืนอยู่ไม่มีเกาะกำบังมีรถคันสองคันสามคันอะมากสุดสามคันกันอยู่ตรงหน้าถามหน่อยจะกันได้กี่โมงอะ กันได้กี่โมงอะมันกันไม่ได้
โคตรโหด
ดังนั้นการเอาอยู่บนรถอะคิดดูถ้ารถรถมาชนกันอะปะทะกันอะและ อี เอ็ม พี ไปเลยอะอย่างน้อยๆอะมันเกิดอาการมั่วฮะแล้วมันไฟมันอาจจะสูสีกว่านี้เข้าใจปะ โดนรถลบเหรอเอ้าแล้วไปลงรถลบทำไมอ่ะแล้วไปลงรถลบทำไมอ่ะ เออไม่มันก็มีเวลาบอกว่าวะแล้วมันไปนอนรถลบทำไมอ่ะแล้วรถลบก่อนไฟใช่ไหม แล้วก่อนไฟอีกนะแทนที่จะอยู่บนรถไว้อ่ะ เอออันนี้ผิดที่ใครเนี่ยไอ้เหี้ยผิดที่ใครอ่ะ กูงงจัดเลยวันนี้อะไรของมันวะไอ้เหี้ยมึนหัวเลยไอ้สัตว์ ฮะอย่าบอกนะเฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่าสิ่งที่พี่คิดเป็นเรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวช่วยพิมพ์หน่อยนะ คือ ก่อนไฟก่อนที่รถจะลบ แอล เค อยู่บนรถ อยู่บนรถกันพอดีแล้วไร้ลักชิงจังหวะได้เปรียบ สุดท้ายตอนที่ว่าก่อนเสี้ยววินาทีขึ้นไปบนค่ายทหารตรงจุดที่ แอล เค อยู่คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยพร้อมหรือยังแล้ววาง อี เอ็ม พี ทำให้ แอล เค ต้องบังคับลงจากรถและรถลบพอดี เฮ้ย What the fuck ยัดแม่ไอ้ยี่นี่จีเนี่ยจัดเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
เฮ้ย ยัดแม่แม่งจีเนี่ยจัดเลยว่ะ
มันวางอี พี บนหัวเหรอ
ไอ้สัตว์ มึงไม่ใช่คนแล้ว มึงคือไอน์สไตน์แล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าไงเซนส์การเอาตัวรอดให้ได้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เชี่ยเก่งเกิน
ซิกซิกเยอะมากพี่ตำรวจอะ
นี่ฮะตำรวจยังไม่สามารถทำอะไร
สามสี่คันแล้วนะ
โดนอี
ได้นะฮะเนื่องจากว่ายังไม่มีการห่อนะฮะ
พี เลยลงรถ อ๋อที่จังหวะนั้นน่ะนะไอ้เหี้ย
เออไอ้ตำรวจผ่านสามสี่คันเลยนะ
บีโบ๊ทก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ขับรถ
ไอ้เหี้ยเก่งเกินไอ้
โคตรฉลาด
ได้
สัตว์
อ่ะ
ใช้คำว่ายอด่เยี่ยมเลยนะสำหรับชายคนนี้ครับ
ยัดแม ใครที่จะไปสู้มึงเตรียมเลยนะใครที่จะไปเจอ
เออเพราะว่าผมก็สังเกตว่าทำไม แอล เค มันถึงลงรถนั้นนะในอุโมงค์ใช่ป่ะที่อยู่กันหลายๆคนแสดงว่ารถหายเหรอไรลักวาง อี พี บนอุโมงค์ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูไม่เล่นทุกคนหรอกไอ้เหี้ย พอยอมไอ้สัตว์เลิกเลิก
ยังวนๆอยู่ที่ไฟเดิมนะครับที่อุโมงค์
ผมมองหลังนะ
เอ็กซ์ ดี นะครับที่ค่ายทหาร
เอาเลยไม่ไม่ไม่ใช่พี่เอาเลยเอาเลยพี่
โอ้โหระเบรกบูทไปครับโอ้ขออภัยครับไม่ใช่เบรกบูท
เป็น double clutch เลยนะอย่างงี้
ดับเบิลครัชครับ
มาครับมาตัดภาพวันนี้กับเผาดอกจิกครับผมอุ้มยัง ชักนมซัดเตียงสุดครับ
แหม เดอะบอส เลยนะฮะตรงนี้ครับสำหรับทางของกะเพรานะฮะ
อืม
อุ้มบอสชักนมนะครับแต่เหมือนรถไม่เป็นใจครับและยางก็หายไปสองหรือหนึ่ง สองครับ
ขวาหลังกับซ้ายขวาหลังกับขวาหน้าครับ
ครับ
นี่ครับกะเพรานี่ก็ จุดเริ่มต้นโอ้อยู่ไรลักษณ์นี่ก็หลายปีเลยนะฮะของสำหรับคนนี้
ใช่ครับ แม้แต่ยางแตกเหลือยางเดียวหรือเปล่าครับ
โอ้แล้วยังไงฮ
อชนนะ
โอ้ย
โอ้ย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 
มีฮออย่างชิงกิตนะครับผมมาครับ กับเพราฮะแต่ว่ากับเพราก็ยังทรงตัวรถได้อยู่ครับแต่ว่าต้องมารอดูนะครับของด้านของ Ability นะครับผม Strawberry Custom นะฮะว่า
ตกน้ำให้ตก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 
ครับ
โอ้โหนี่ผู้หญิงนะไอ้เหี้ย
นี้ด้วย
ครับ
เหลือเชื่อจัด
ปิดนะยังไงตอนนี้สตั๊กอย่างนี้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
แล้วคนที่รอดครับเป็นใครไม่ได้เลยครับเคสแรกครับผม คนที่รอดคนแรก
แหกตาดูแล้วมึงพิมพ์มาได้
ใจ
เป็นแทนเหลือเกิน เหมือนจะบอกว่านะครับ
คันขาวคันขาว
ครับ
นั่นเองนะ
ให้หน่อยครับ คันนี้ครับคันนี้ไม่ใช่คันนั้น แท็กอะ
อี เอ็ม พี ไปแล้วไฟยืน โอ้ย ยังไง
อ๋อนี่ไงเฮียมึงเห็นปะ เนี่ย ทำไมเขายืนกันผมก็ยังแปลกใจเราไม่ได้สังเกตเลยนะว่าทำไมเขามายืนกันไอ้เหี้ยผมคิดว่าจะเป็นแผนที่แบบ เอาคนมาแล้ววาง อี เอ็ม พี ใส่เลย ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะเนี่ย มีย้อนหลังวะ มีใครไลฟ์ใน Facebook บ้างเอ้ยใน YouTube บ้างวะ แอล เค อ่ะมีช่องปะ ชักเหรอ
รอเลยบอลเลยไอเซนบอล
แบ็คหน่อย
ตายนะเป็นเขาอยู่ตายมาเลยยิงยิงกัดอ่ะยิงกัดลงเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นรถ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  มาแล้วมันมายัง
รถหาย
ไม่หายของกูไม่หาย
ของของกูอยู่ในวงแต่ไม่โดนนะเว้ย
เชียร์เบ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 
โอ้ยเฮีย นี่ไงฟังเสียงดิ เนี่ยฟังเสียงดิ genius จัดไอ้สัตว์เฮียโคตรฉลาด genius จัด
รอเลยรอเลยรอเลยไม่เป็นไรรถหาย
ขึ้นมาขึ้นมา
เหี้ยดูสัตว์ไม่ฉลาดชิบหายเลย
มันมาแล้ว
รีบไปรีบไป standby รอเลยไป
เหี้ยไม่วาง อี พี ตอนรถล้มไปสัตว์
มาแล้วเข้ามาแล้ว
โคตรเหี้ย
เหี้ย
ลงเลยลงเลยลงเลยไปวางเลยไปรีบไปรีบวางเลย
เนี่ยเห็นไหมชักยังพูดเลยอ่ะ
ระวังระวังแล้ว
เหลี่ยมคมจัดไอสัตว์เอ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป
What the fuck
ไปวางข้างนอก
เก็บเก็บทุกรายละเอียดไอ้เหี้ย What the
แบลลี่ไปวางข้างนอกอีกแบลลี่
วางปากอุโมงค์ด้วยนะ
ไอ้บูไอ้บูเข้ามาบูบูมันต้องรอเล่นกับพี่พึ่ง
เฮ้ยเขากาดยิงก่อนนะเว้ยใจเย็นนะหลบหลังท็อปหลบหลังท็อป
ปืนตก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 
เอาศพมาโอเค
พูดในวอนะ
ยิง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 กัดหน่อยยิงกัดหน่อย
เราโดนยิงกาดอยู่ใจเย็นหลบหลังท็อป
ยิงกัดเรื่อยๆเลยยิงกัดเรื่อยๆเลย อากาศเตรียมรับเตรียมรับ
เลยเอ้ย
โอเคไหวโอเคไหว
รับเลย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  รับเลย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 เพื่อนเล่นเล่นเล่นเอาศพมาเอาศพมายิงก่อนเลย เพื่อน
ว่าไง
อย่าถอย
กลับมาหลังบ้านเยอะนะเท
ไม่ได้ เดี๋ยวชุบอ่ะ ตัวไหนหลุดมาให้ไหม ให้ไม้ซ้ำให้บูมาซ้ำนี่ตัวที่หลุดมาเนี่ย
ซ้ายมือดึงศพเพื่อนหน่อยซ้ายมือ
ดันไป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 อย่ากลับสุดอย่ากลับสุด ดันไป
ต้องกันฟุตป่ะต้องกันฟุตป่ะ
ล้มมาพังหมดเลยละล้มมาพังหมดเลย
ใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปเพื่อน
หลังเข้านะ
หลังบ้านขึ้นไปแบรี่เราเล่นหลังบ้านตัวปิดตัวชุบอ่ะ
ไอ้ไหวปืนเราแพ็คดีกว่า
กลับมาหลังบ้านเยอะนะเท
ไอ้ดันขึ้นไปเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง อย่าถอยก่อนสั่งเพื่อนเล่นหน่อย ทะลุมาไอ้บูไอ้บูเราสามตัวตัวทะลุหน่อย
ตายนะปืนเขาอยู่ตาย
มาเล่นตรงกลางเอาตรงกลางเล่นหน่อย เล่นเอาตรงกลางได้กว่านี้
มีดมาลวงนะเพื่อนอ่ะ
ตรงกลางได้กว่านี้เพื่อนจับปืนหน่อย
ปืนล่วงหมดกูจับปืนคาเลยกูจับปืนคา
ตายนะบอส
เกิดแล้วใคร
หน่อยเอาเพื่อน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 หน่อย
เวลาแบบคนจุ่มมันเองอะไรเสียสละเลยให้คนหนึ่งยิง
เอาศพไปทิ้งด้วยนี่ว่า
เฮ้ยไปตรงกลางอย่าถอยเพื่อน
เอาศพไปทิ้งด้วยไอ้เหี้ย
ปืนเราด้วยอย่าถอยปืนเราอ่ะ
บอสผมเอาได้ปะ
ลงลงละ
หน่อยเพื่อน
มันหล่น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 ละมันหล่นมันหล่น
แม่น
เข้าไป
ไอ้เหี้ยแม่นจัด
บอสได้มาได้มาได้มา
เออเอาไปชุบเอาไปชุบ
ยิงเบรก ไอ้เนี่ยดึงศพดึงศพเล็กดึงศพเล็ก แบลลี่ช่วยดึงศพเล็กหน่อย เล็กดึงศพเล็ก ถอยอย่าถอยอย่าอย่าถอยอย่าถอย
อ๋อศพไปทิ้งด้วยลายลักษณ์อ่ะ
เยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ
สู้อย่าถอย
โอ้โหศพไปทิ้งด้วยนี่ว่าไอ้เหี้ย
ปืนดันขึ้นไปเลย นี่อย่าเรา
เฮ้ยเอาไหมมีไม้ตายอยู่นะเอาไหมเอาไหมเอาไหมออกกันออกกันออก
เอายังไงเอาหลังหลังหลังพี่ปิ๊งเหรอ ถึงศพวันถึงศพ
โอ้โหชักโดนนี่ว่า โอ้โหศพออกกันนี่ว่า
กลัวให้กลัวให้มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วเบรกไว้เบรกไว้พี่เบรกไว้
หายละ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปปืนดันด้วยอย่าไปถอยอย่าไปสู้ยิงสู้นะ
กลับเข้าไฟไปกลับเข้าไฟไปกลับเข้าไฟไป
เข้าไปไปเร็วกูไปเร็ว
โอ้ชิต
เข้าไฟไปกลับเข้าไฟไป
ตอนนี้มันมาบูบู
อุ้ยเหี้ย
โอ้ชิต
บูซ้ำพี่เลย
ห่างไกลความเจริญเออโหไม้เดียว เหี้ยไม้เดียวเลย
ขึ้นรถพี่เอาศพขึ้นรถมา
เชี่ยหลังอย่างน่ากลัว
เป็นขึ้นรถเป็นขึ้นรถ
ไรลักอ่ะ
ออกก่อนเฮ้ยไม่ต้องออกก็ได้มั้งไม่ต้องออกก็ได้มั้งพี่ขึ้นใจสวยนะเอาไง
ไหวปะไฟกลางไหวปะ ไม่ได้เห็นเฮียอะไรเลยสัตว์
ขึ้นเข่าช่วยนะเข่าเข่าเข่า
เออลืมวาง อี เอ็ม พี ว่ะโทษว่ะ
ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าผมเห็นละตอนแรกผมคิดว่าไรลักอ่ะไอ้นี่เว้ย ทำไมคนน้อยกว่าไอ้ที่เอาศพออกไปนี่เองที่เราเห็นปะที่ผมบอกว่า LK จะชนะ
นี่ผมมาด่าไล่ที่ผมมา
โดนชนเข้า อี เอ็ม พี อ่ะไม่ได้เลย ผมไม่น่ารีบเข้าไปเล่นแล้วน่าจะลอยล้างนิดหน่อยใจร้อนหน่อยอยากช่วยเพื่อนนะ
เออกลับเลย
ไปกลางโดนปะวะ
เอาไปให้สุดพี่ระวัง อี พี นะระวัง อี พี นะเปิดข้างนอกระวัง อี พี นะ มันโลกแล้วมันโลกเดี๋ยวเขาเข้า อี พี พี่ อี พี อี พี มันโลกมันโลกมันโลก อี พี
ไม่ต่อให้วางก็ได้แค่ถ่วงเวลาเว้ยสุดท้ายมันก็ซ่อมรถออกได้อยู่ดีเนี่ย
ข้างเขาข้างเขาเล็กบึงชาลีบึงชาลีมาลงบึงชาลีมาลงบึงชาลีนะ หลุดพี่ตัวหลังปะ
เวลาก็อยู่ตรงนี้ละ
มีตัวบนเขานะเมื่อกี้พี่เห็นใช่ปะ
ทิ้งทิ้งเออทิ้งทิ้งศพไปทิ้งศพไปดิทิ้งศพไป ทิ้งศพไป
โอ้เชิด
ตัวบนเขาหลุดพี่เห็นปะ